สวัสดีครับ หลังจาก มื้อกลางวัน จัดทุเรียนไปก็ สองลูกได้มั้ง <laughs> ตอนนี้ก็เริ่ม อืด นะครับ ก็จะลอง ซัดน้ำอัดลมนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่ ก็เลือกทานแบบอ่าที่มันไม่มีน้ำตาลแล้วกันลอง อืม <laughs> กลิ่นใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ อืม มันจะมี กลิ่นกลิ่นทุเรียนกลิ่นทุเรียนแล้วก็อืม <laughs> เขาบอกเลยนะครับว่าที่ถ้าเกิดเข้าไปเดินใน ใน อ่าในห้องแอร์นะ ที่มีคนอยู่หลายๆคนท่าทางจะ เออ อืม กินดีกินดีครับ <laughs>